สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปรุงน้ำนะคะ ชูรสค่ะ พริก ป่นค่ะ ก็หอมเจียวนะคะ วันนี้สาวลาวเองก็ลืม นี่ก็จะเป็นข้าวคั่วนะพี่น้อง วิธีทำน้ำจิ้มของสาวลาว ส่วนนั่นก็เป็นน้ำตาลเชื่อมที่สาวลาวเชื่อมมาแล้วเนาะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยค่ะ งั้นก็คนเลยค่ะพี่น้อง น่าทานไหมคะ น้ำจิ้มของสาวลาวนะคะ น้ำจิ้มจิ้มน้ำมะม่วงเข้มข้นค่ะ สำคัญมีตอนปลาร้าด้วยนะคะ
เปรี้ยวสุด สุดใจเลยพี่น้อง อันนี้ แบบบ่ปอกเลยพี่น้อง อันนี้แบบปอกเปลือก อันไหนที่เปรี้ยวกว่ากันเนาะ <coughs> เด้อ น้ำจิ้มยั่วๆพี่น้อง อืม เผ็ดเปรี้ยวหวาน น้ำจิ้ม อืม ความเปรี้ยวเท่าๆกันเลยพี่น้อง ตัวปอกกับตัวบ่ปอก อืม มาชิมมะขามแช่อิ่ม อืม เปรี้ยวพี่น้อง วันนี้สาวลาวก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศตรงลานสเก็ตบอร์ดบ้านฉางเนาะ สาวลาวเอาลูกมาปั่นจักรยานก็เลยแวะทำคลิปส้มมะม่วงให้ชมกันค่ะ มีตอนด้วยนะพี่น้อง มีตอนตอนตอน ตอนปลาแดก อืมอืมเปรี้ยวใจพี่น้องอืมใช่เลยเจ้าเราลืมเอาสอนมา ก็เลยมาเอาสอนอยู่นี่กับเพิ่น ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะ เพิ่นก็ให้สอนพลาสติกมา โอ้ยเผ็ดเด้พี่น้องเอ้ย มายั่วๆกับสาวอืมถ้าบ้านสาวลาวก็จะห้องมะม่วงขิวเนาะเป็นประเทศไทยเมืองห้องมะม่วงป่าเผ็ดได้ใจพี่น้องเอ้ยจักจิเผ็ดบ่จักจิสีกตอนปลาร้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้ออืมนี่ก็จะเป็นหมักยมมาเริ่มหมักยมจิเปรี้ยวไปพี่น้อง อืม อืมเปรี้ยวมากเนี่ย เปรี้ยวอีหลีอีหรอ เปรี้ยวกับมะม่วงเอง ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด ส่วนลูกชายก็ปั่นจักรยานอยู่ฝากโน่นนะพี่น้อง เด้อยั่วๆ อืม พี่น้องน้ำจิ้มยั่วๆ อืม ปลามะม่วงเปรี้ยวแล้วฮะก็จะเห็นน้ำจิ้มหวานแน่ ให้น้ำจิ้มบ่หวานกินบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวโพด ยั่วๆจ้ะ อืม อืม ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้สั่งตรงมาจากสวนเลยพี่น้องใหม่ๆ หวาน เราจะชี้ถึงบางข้างหลวจ้ะ อืม สาวลาวก็ล่างแช่น้ำเกลือมาแล้วเนาะ หวาน หวานแท้ๆ อืม ก็เหลือกินน้ำจิ้มเผ็ดมากินนี่หวานอืม อืม อากาศก็เย็น ข้างหลังก็จะเป็นสุมไผ่ สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวลาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย